สวัสดีวันจันทร์ครับทุกๆคนนะครับวันนี้มาพร้อมอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้าๆนะครับลมพัดเอื่อยๆก็เย็นดีนะครับไม่ร้อนนะครับวันนี้ก็มาทำงานตามปกติในช่วงเช้านะครับก็ไปสแกนหน้าตามปกติจ้าเอนะครับสแกนหน้าเสร็จแล้วนะครับวันนี้มาเจอพระพุทธรูปทำให้เราใจสงบนิ่งลงนะครับ เห็นแล้วก็อยากสวดมนต์นะครับเห็นแล้วก็อยากแบบว่าสงบนิ่งนะครับทำให้เราใจเย็นนะครับพระพุทธรูปสวยงามมากเลยนะครับองค์นี้นะครับตื่นเช้ามาเจอพระแบบนี้จิตใจก็สงบร่มเย็นนะครับก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปของเรียนนะครับที่วางอยู่พอดีไปหาครูลูกชิดในเช้าวันนี้นะครับก็เลยไปเจอพระพุทธรูปองค์นี้นะครับบ่ายมาห้องเรียนในใครแอบมาอยู่ในห้องของครูในเด็กชายพุชหรือเปล่ากับผองเพื่อนนะครับมาแอบอยู่ในห้องของครูเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะนะครับช่วงบ่ายหลังจากหมดคาบสอนนะครับวันนี้มีไปประชุมที่โรงเรียนศรียานุสรณ์เกี่ยวกับการเป็นคณะกรรมการคุมสอบนะครับหลังจากนั้นโอ้ my gosh ก็อย่างที่เห็นนะครับจบด้วยหมูกระทะเพิ่งจะจริงจังสำหรับการออกกำลังกายไปเมื่อวานนะครับวันนี้เจอหมูกระทะสกัดดาวรุ่งซะแล้วนะครับซิกแพคหายปีกแล้วนะครับวันนี้มาเจอกันกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็นัดกันมากินเจอครูกระต่ายที่ศรียาแล้วก็เพื่อนๆมากินด้วยครับ สวัสดีวันอังคารเบิกบานใจครับทุกคนนะครับวันนี้ตรวจงานนักเรียนนะครับหลายห้องเลยทีเดียวนะครับเด็กม.1 กับผลงานการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆนะครับในวันนี้นะครับบางกลุ่มก็ทำเสร็จแล้วนะครับแต่ก็มาทำต่อทำเล่นทำอะไรนะครับก็ถือว่าว่างๆก็มาทำนะครับข้าวก็ไม่ยอมไปกินยังทำว่าวต่อนะครับเปิดตู้ครูอ้นไปนะครับไปเจอเส้นพลาสติกก็อยากทำสนูว่าวนะครับขอครูครูก็ให้นะครับไม่หวงเลยเอาไปใช้งานได้เลยนะครับก็ตัดทำไปแล้วนะครับสำหรับสนูว่าวเล็กๆนะครับเที่ยงมานะครับได้ชาเย็นมา1แก้วพร้อมไข่มุกนะครับวันนี้ ดูดแล้วชื่นใจมากเลยโอ้ my god ในช่วงที่เป็นคาบว่างนะครับเราก็ตรวจงานเด็กเช็คงานเด็กว่ากลุ่มไหนส่งและยังไม่ส่งนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับเพื่อว่าเราจะได้ทวงงานนักเรียนได้ถูกต้องในแต่ละกลุ่มครับถึงคาบบ่ายมาคาบเรียนนะครับความบันเทิงก็มาถึงเมื่อนักเรียนมาส่งงานนะครับหมีแพนด้าร้องยังไงนะครับหมูร้องยังไงก็มานะครับผลงานนักเรียนนะครับม.1 นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับตามความสามารถของนักเรียนไปถามได้ตอบได้แก้ไขปัญหาได้ก็โอเคแล้วนะครับผลงานต่างๆก็ล้วนมาจากความพยายามของนักเรียนนะครับบางผลงานครูนี่ก็อึ้งเลยนะครับว่ามันคืออะไรสนุกสนานกันไปเรียนให้สนุกครับเน้นกระบวนการการทำงานถามได้ตอบได้แก้ปัญหาเป็นนะครับวันนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะครับอากาศดีเลยทีเดียวไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับถ่ายธงชาติปลิวไสวอีกครั้งหนึ่งก่อนกลับบ้านสำหรับวันนี้วันอังคารมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีวันพุธครับทุกๆคนนะครับวันพุธแล้วก่อนไปทำงานวันนี้นะครับขัดรองเท้าซะหน่อยนะครับใส่ลุยฝุ่นลุยดินมาหลายวันนะครับรองเท้าหมองๆคล้ำๆนะครับขัดขัดถูๆด้วยแว็กซี่ตัวนี้นะครับขัดเครื่องหนังหรือว่ากระเป๋าอะไรต่างๆพวกนี้เงาวับวับเลยทีเดียวใช้ดีมากๆนะครับขวดหนึ่งใช้ได้นานมากนะครับครูอ้นก็ใช้ขัดรองเท้าเข็มขัดแล้วก็เครื่องหนังต่างๆค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับลองใช้ดูนะครับถูกใจแน่นอนนะครับค่าว่างวันนี้นะครับก็ใช้เทปผ้าแล็กซีนแบบนี้นะครับมาซ่อมหนังสือนิดหน่อยนะครับหนา ทนดีมากเลยนะครับม้วนใหญ่แบบนี้ใช้คุ้มในราคาที่เป็นมิตรกับกระเป๋าของเรามากเลยนะครับใช้ติดนั่นติดนี่ก็คงทนนะครับครูเอามาแปะเก้าอี้ที่มันขาดนะครับหนังเก้าอี้ที่มันขาดก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับนักเรียนมาส่งงานนะครับบอกว่าตุ๊กตาไล่ผีไล่ผีหรือไล่ครูอ้นก็ไม่รู้นะครับก็รับตรวจงานกันไป1ชิ้นในวันนี้นะครับตกเย็นนะครับ Running around our school นะครับวันนี้วิ่งรอบโรงเรียนนะครับ5กิโลเพราะวันนี้กินไปเยอะมากนะครับก็เลยออกกำลังกายหน่อยก็แล้วกันนะครับวิ่งเสร็จแล้วก็มานั่งพักยืดเส้นยืดสายคลายกล้ามเนื้อวันนี้ไปไม่ถึงสวนสุขภาพนะครับก็เลยวิ่งอยู่ที่โรงเรียนก็ได้อยู่นะครับวิ่งวนไปวนมาก็โอเคนะครับว่าแล้วก็ล้างหน้าล้างตาเตรียมตัวไปพักผ่อนนะครับเมื่อวิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็ต้องไป อะไรดีนะครับ <laughs> แน่นอนว่าไปหาของกินนะครับเย็นนี้คะน้าหมูกรอบจานใหญ่โอ้ my god วิ่งมาไม่มีผลกินจุกๆอีกเหมือนเดิมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีครับทุกๆคนนะครับวันนี้4/8เรียนกับครู2ชั่วโมงนะครับก็มีช่วงบูรณาการการเรียนด้วยนะครับให้นักเรียนช่วยทำป้ายตัวการ์ตูนนะครับสำหรับงานชงโคบาลวิชาการพลของหมวดการงานอาชีพนะครับให้นักเรียนช่วยทำนะครับวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับเพื่อที่จะให้ทันเวลาเพราะว่าทำหลายอย่างเดี๋ยวมันจะไม่ทันเอานะครับและช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็ยังมีการตรวจรถบัสไปทัศนศึกษาของเรียนด้วยนะครับก็ไปทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายครับแล้วก็แวะเติมความหวานหน่อยนิดนึงนะครับวันนี้ไม่พ้นเต่าบินนะครับชานมไต้หวัน1แก้วนะครับ ช่วงบ่ายนิดๆมาอีกนะครับหลังจากตรวจรถเสร็จมีโอกาสได้ไปบันทึกวิดีโอให้ชุมนุมดนตรีไทยของครูพลอยนะครับเด็กๆเก่งมากเลยนะครับซ้อมดนตรีกันนะครับแล้วก็นี่2/7ของครูอ้นจะมาร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นให้ฟังว่างั้นนะครับ เลิกงานแล้วนะครับเวลางานผ่านไปเวลาออกกำลังกายก็มาวันนี้ไปวิ่งหน่อยก็แล้วกันนักเรียนชวนไปวิ่งชมสวนรอบโรงเรียนนะครับวนไปหลังโรงเรียนนะครับก็ไปกับนักเรียนนักบอลนะครับนักบอลเขาจะออกกำลังกายทุกเย็นนะครับวันนี้ก็ไปวิ่งกับเขานะครับก็สนุกดีนะครับ2รอบนี้ได้5โลเลยทีเดียวนะครับมีหมาไหมต้องถามนะครับแต่ไม่มีนะครับรอดไปนึกว่าจะมีหมามาไล่ก็ไม่อยากไปไงครับ วิ่งเสร็จก็มายืดเส้นยืดสายคลายกล้ามเนื้อพักผ่อนนิดหน่อยนะครับเอาเรื่องอยู่นะ5โลของเรานะครับแต่นี่เด็กๆยังสู้ต่อนะครับหลายคนยังวิ่งต่ออยู่นะครับแต่โค้ชพักแล้วได้5กิโลนะครับก็พักผ่อนรักษาสภาพไปอีก1วันครับ สวัสดีวันศุกร์ครับทุกๆคนนะครับวันศุกร์ที่16นะครับวันครูประจำปี 2569 นะครับเป็นการจัดงานวันครูครั้งที่70นะครับที่โรงเรียนก็เป็นสถานที่เจ้าภาพนะครับในการจัดงานในวันนี้นะครับดูภาพออนไลน์แบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับครูเต็มจัดให้เต็มๆนะครับถ่ายปุ๊บเห็นภาพปั๊บนะครับสแกน QR code กดลิงก์ได้เลยนะครับก็มีคณะครูบุคลากรทางการศึกษาอำเภอท่าใหม่เข้าร่วมนะครับในวันนี้รับน้ำมนต์จากพระอาจารย์ด้วยนะครับปีนี้ครูอ้นได้รับรางวัลครูดีในดวงใจนะครับก็เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจอีกรางวัลหนึ่งในการทำงานนะครับรางวัลก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานเป็นความภาคภูมิใจในวันครูในปีนี้นะครับแต่ทุกๆวันก็มีความสุขกับการมาทำงานและก็เป็นครูที่รักของเด็กและก็รักเด็กทุกๆคนนะครับนี่นะครับถ่ายเล่นกับครูพลอยด้วยเวลาว่างนะครับตกเย็นกลับมา ก็ออกไปวิ่งเหมือนเดิมนะครับภารกิจเพื่อสุขภาพของเราก็คงดำเนินต่อไปนะครับวันนี้วิ่งคนเดียวอีกแล้วนะครับวันนี้ไม่มีเพื่อนเล่นไม่มีเพื่อนวิ่งนะครับนักบอลไม่ได้มาเรียนวันนี้วันหยุดนะครับก็กดไปจบไปที่5กิโลเหมือนเดิมนะครับรักษาสภาพไปในแต่ละวันพอได้เอาตัวรอดไปนะครับล้างหน้าล้างตาพักผ่อนเตรียมไปหาอะไรกินครับในวันนี้ สวัสดีวันเสาร์ครับทุกๆคนนะครับวันนี้มีภารกิจไปรับจ็อบนะครับคุมสอบที่ในเมืองนะครับที่โรงเรียนศรียานุสรณ์กับครูเต็มนะครับก็เตรียมตัวแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงมาขัดเกิบก่อนนะครับขัดรองเท้าก่อนในวันนี้นะครับเพราะว่าเหยียบฝุ่นไปมานะครับฝุ่นเต็มเลยนะครับมันมองๆนะก็เลยขัดหน่อยนะครับใช้แว็กซี่ขัดนะครับกลับมาวาววับจับตาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่แนะนำใช้ดีมากๆนะครับหลังจากคุมสอบเสร็จแล้วนะครับก็กลับมาที่โรงเรียนครับใจหนึ่งมันก็บอกว่าไม่ต้องวิ่งหรอกวันนี้เหนื่อยแล้วนะครับแต่ว่าใจหนึ่งมันก็เอาหน่อยหน้านะครับสุดท้ายก็ชนะใจตัวเองนะครับยกเหล็กรอระหว่างที่ชาร์จแบตนะครับให้มันมีนิดหนึ่งพอได้ถ่ายวิดีโอนะครับก็เลยชาร์จแบตระหว่างชาร์จแบตก็มายกเหล็กก่อนนะครับสัก10 นาทีนี่นะครับกล้ามแขนต้องมีสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับห้ามขี้เกียจออกกำลังกายนะครับก็เดิน warm up ในโรงเรียนเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็วิ่งผ่านหลังโรงเรียนไปนะครับสวนทุเรียนก็กำลังดอกบานเลยทีเดียวได้กินดอกทุเรียนด้วยนะครับวิ่งวิ่งไปเจอเพื่อนรักมาส่งเสียงเชียร์แล้วนะครับ ฟังอีกครั้งครับ หมาเห่าเราเราก็ใส่เกียร์หมาเต็มที่นะครับวิ่งหนีมานะครับสุดท้ายก็จบครบที่5กิโลเมตรตามที่ตั้งใจครับแล้วก็มานั่งผ่อนคลายกล้ามเนื้อพักนะครับหอบแหกๆเลยนะครับร้อนมากนะครับเสื้อนี่เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเลยทีเดียวนะครับก็โอเคครับวันนี้รักษาสภาพการวิ่งของเราไปอีก1วันนะครับร้อนมากไปล้างหน้าล้างตาหน่อยนิดนึงเพื่อความสดชื่นครับ สวัสดีวันอาทิตย์ชีวิตวันหยุดวันนี้นะครับเมื่อวันเสาร์ไม่ได้ซักผ้าก็เลยต้องมาซักผ้าวันอาทิตย์นะครับชีวิตคนโสดซักผ้าอีกแล้วนะครับวันนี้เลือกน้ำยาซักผ้าฝ่ายลายแล้วกันนะครับสลับกันนะครับวันนี้เลือกสีชมพูกับสีทองมาซักนะครับซัก2รอบเลยนะวันนี้ผ้าค่อนข้างที่จะเยอะเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีชุดออกกำลังกายเพิ่มมาทุกวันด้วยนะครับวันนี้ก็เลยซักให้เรียบร้อยนะครับหลังจากใส่ผ้าแยกผ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็เติมน้ำยาซักผ้าลงไปนะครับเลือกสีทองก่อนนะครับซักรอบแรกนะครับเติมลงไปตั้งไว้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับสั่งงานผ่านมือถือก็ได้แจ้งเตือนผ่านมือถือเมื่อเครื่องซักผ้าเสร็จแล้วนะครับเยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วก็ไปกินข้าวอีกแล้วนะครับไปที่ร้านคุณป้าอีกแล้วนะครับวันนี้โอ้ my god ยัง move on จาก เมนูนี้ไม่ได้เลยนั่นนะคือกระเทียม ทะเลทอดกระเทียมนะครับแล้วก็ใส่หมูกรอบด้วยนะคุณป้าจัดให้มาเต็มจานแบบนี้เลยนะครับเชื่อไหมว่ากินเมนูนี้มาหลายสัปดาห์แล้วนะครับก็ยังไม่เบื่อนะครับหมดไหมก็ดูเอาแล้วกันนี่คือผลงานนะครับจุกๆไปเลยนะครับหลังจากที่กินอิ่มมาแล้วทั้งวันนะครับวันนี้ไม่นอนกลางวันด้วยนะครับนั่งให้ย่อยแล้วก็ดูหนังฟังเพลงไป ถึงเวลาที่เราจะต้องเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายแล้วก็พร้อมครับเปลี่ยนชุดสวมรองเท้าแล้วก็ฮึบสู้นะครับจบที่ 5 กิโลเหมือนเดิมนะครับในวันนี้นะครับชนะใจตนเองได้ก็ดีใจแล้วนะครับยืดเส้นยืดสายคลายกล้ามเนื้อเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะไปพักผ่อนนะครับที่เห็นอยู่ในเสื้อเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ไม่กินข้าวเย็นครับเดี๋ยวออกไปหาซื้อผลไม้มากินแล้วกันครับ